ร้านไหนอร่อยนะฉันจะเคยพลาดนี่พวกแกเอ้ย วันนี้อยู่กับร้านครัวจัดจ้านบ้านคุณย่า ข้าวแกงเขาเริ่มต้นแค่ 40 บาท ร้านเขาก็อยู่ติดกับแมคโครใหญ่ ในเมืองซิมคอนโด โครงการแผ่นดินทอง 8 ตะเลิด ปตท. บขส. ใหม่ แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนี่เลยก่อนจะถึงแมคโครใหญ่ เข้าไปจนหม้อสุดทางนั่นแหละ ร้านอยู่ซ้ายมือ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด ฉันไปแอบดูในครัวเขามาแล้ว สะอาดจริงๆ แล้วกับข้าวเขาน่ะก็มีหลายอย่างแท้ๆ แต่ละวันนี่หม้อไม่ซ้ำกันเลยแล้ว เป็นร้านข้าวแกงติดแอร์ที่เริ่มต้นแค่ 40 บาท แถมยังบุฟเฟ่ต์ผักอีก แล้วก็ทำไอ้อย่างสะอาด แล้วร้านเขาก็สะอาด ทุกอย่างสะอาดหมดน่ะ แม่นายฉันก็หิวข้าวดาไม่เหล่า สั่งมาตะพืดตะพือ เต็มโต๊ะอายะ เมนูแรกก็หมูกระเทียม อร่อยหม้อรองอัศจรรย์นี่แล้ว ผัดลูกชิ้นเขาก็อร่อย พวกแกรู้ไหมทำไมร้านนี้ถึงชื่อครัวจัดจ้าน ก็เจ้าของร้านน่ะเขาชอบกินรสจัด เขาทำกินยังไงเขาก็ทำขายอย่างนั้น เขาก็เลยมาทำข้าวแกงขายแบบรสจัดๆ เผ็ดๆ เผ็ดจริงๆ พวกแกเอ้ย ขนาดพวกฉันคนขามสะแกแสงชอบกินเผ็ด ใครดูพวกฉันมาแต่แรกจะรู้ว่าพวกฉันน่ะชอบกินเผ็ด ฉันมาร้านนี้ยังออกปากนะ เผ็ดจริง แต่เผ็ดแบบอร่อยดอกนา แล้วเมนูกำลังฮิตตอนนี้ก็พะโล้นั่นดิ ชามนี่น่ะ 40 บาท ได้ไข่สองฟองใหญ่ๆ พะโล้นี่เขาก็ต้มข้ามวันข้ามคืน แม่นายฉันก็เลยใส่ไข่ไปสักฟองหนึ่ง ฟองใหญ่ๆ เต็มปากอายะเลยดีไปดอก กับข้าวเขาก็อร่อยทุกอย่างทุกแนว ข้าวแกงเขาก็จะเป็นสูตรทางใต้มาดา ก็เลยจัดจ้านเข้มข้นนั่นดิ แม่นายฉันเอาไหนมาก็อร่อย เข้มข้นทุกอย่างเลยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแกงสับปะรด บอกเลยว่าอร่อยหม้อรอง ไม่มีขี้เหนียวเครื่องดอก ร้านนี่ของแท้